ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนโตโต้
เอาล่ะเมื่อกี้ก็เมาแอร์ไปแล้วนะเรื่องสตรอเบอรี่ชีสเค้กเอิงเอยอะไรกันไป
ถูกต้อง ใช
เราก็
่
โทษนะคะโทษนะคะ
ต้องมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอร์
โทษนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินใครสั่งเปิดแอร์หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
เปิดแอร์ได้เลย
พี่สั่งเองค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะแอร์มาเลยค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยแต่ละสวัสดีค่ะ
โอเคแอร์มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอ
ตาย
เจ๊ไม่บอกเลย
้ ย
จะบอกทำไมเรา
เอ้า
นี่ไงจะสั่งจัดดอกไม้
เออ
นี่คนเป็นเจ้าสาวนี่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ต้องผอมขนาดนี้ไหมเนี่ย
อะไร
อ๋อนี่เอามาให้
ผอมเหรอ
หอมมาก
อาน้องออมเลยเหรอ
เปล่า
ไม่ของบ้านเราอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เขาบอกว่า
อย่าไปเชื่อ
อ๋อ
รายการตีท้ายครัวจะมาถ่ายเจ๊ขอสั่งดอกไม้ร้านเจ๊หน่อยสิ
อ๋อ เพชรยังไงเพชรเพชรยังไง
เออ ใช่
ก็เนี่ยก็จะบอกออมด้วยว่าเพชรพี่มีแล้วเหลือตาออมแล้วนะ
อ่า
เออ
อ่า
เพราะจะบอกว่าจริงๆออมอ่ะเพิ่งไปดูดวงมาล่าสุด
อ่ะ อ่ะ
อ่า
ค่ะ
ล่าสุดของล่าสุด
ตอนไหนแม่
พี่หวังหมอวัง
เฮ้ยทำไมไปรู้ล่ะยังไม่ on air เลยเทปอ่ะ
เดี๋ยว on air ต่อ
อ๋อฮะ
อันนี้ on air ปุ๊บเดี๋ยวตีท้ายครัว on air ต่อ
หมอวัง
เออ
เพราะฉะนั้น
หมอวังเหรอ
หมอวังเปิด
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ไพ่ใบแรกออกมาเป็นรูปผู้ชายคุกเข่า
นี่ สุดยอด
อ่ะคุกสิคุกลงไปสิ
ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
เช็ดรองเท้าหรือเปล่า
ไม่ ไม่ใช่พี่แอม
ครับผม
พี่ชาว
พี่เชา
ใช่
โทษนะคะโทษนะคะ
อ๋ออันนี้คือบ้านในอนาคต
อย่าได้กันเองค่ะเออ
เอ
ใกล้แล้วใช่ไหมใกล้แล้วใช่ไหม
อ
ใกล้แล้ว
แอบคิดว่าใกล้แล้วล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะมันมาเรื่องนี้ได้ยังไง
เออ
ก็วนๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาไปตัดเอาเอง
อยากมีเพื่อนใช่ไหม
เอ
อยากมี
อ่
๊ะ
เพื่อนก็ตามๆกันไป
า
แล้วของเรา plan เมื่อไหร่
ถูก
plan เมื่อไหร่
เออแผนเมื่อไหร่
ของแอร์กลางปีนี้ค่ะ
อ่
อ่
กลางปี
เป็นต้นไป
า
า
เขาก็ฝากไข่เรียบร้อย
ไม่มีเพชรหายแล้วเนาะไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีเพชรหายแล้วเนาะ
ไม่กล้าใส่เลย พี่โอเอาจริงๆนะตั้งแต่เพชรหายคุณพระคุณเจ้าใส่เม็ดเล็กๆนั่งตบมือในรายการยังหมุนเพชรดูเลยว่ามันหลุดปะวะ
มันหลุดปะวะ
เออ
กลัวมากทุกวันนี้ไม่
เออเข้าใจ
อ่า
กล้าใส่เลย
เราไปซ่อมหรือยัง
ยังไม่ซ่อม
อ่าฮะ
เก็บไว้ก่อน
ไม่อยากจะซ่อมยังไม่อยากใส่ตอนนี้
ยังไม่อยากหยิบออกมาเนาะ
ยังไม่อยากหยิบออกมา
เออหน่อย
เก็บ
เลยอ่ะ
อะหน่อยหน่อย
ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
มันนอยอ่ะใช
เข้าใจ
อ่า
ยัง
่
ฮะ
ไม่ทันอะไรเลยมันมันมันไม่มีหายอย่างเงี้ยเนาะ
สองเดือนแม่ยังไม่ถึงเลยอ่ะ
เอ
อ่าฮะ
เพชรหลุดแล้วอ่ะ
อเอาเก็บไว้
โอเค
เออ
ก่อนอยู่ในเซฟไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้
อืม
ไม่
อ่ะ
ก่อน
เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มหิวนะ
รองเท้าอ่าฮะ เอา
เอ้ย
มีใครทำอาหารเป็นบ้าง
แอร์ทำเป็น
เออ
ไม่ต้องทำ
เออ ไม่ต้อง
ตอนแรกทีมงานเขาก็ถามออม
ไอ้ทำเป็นไม่ต้องทำ
เออ
อ่า
ออมบอกว่าออมทำไม่เป็นเลย
เออ
แม่ออมทำเป็นแล้วแม่อยู่บ้าน
ไอ้
อ่า
เออก็เลยเดี๋ยวแม่บอกว่าจะผัดหมี่โคราชให้กินกับส้มตำ
อ่านี่อร่อยโอ้โห
เฮ้ยดี
เออ
สุดยอด
งั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างหาคุณ
อ่า
ไปกิน
แม่กัน
ได้ดิ
หมี่แม่กันดีกว่า
ไปค่
ใช่ครับผม
ไป
ะ
ไป
เจ้ไป
เอานี้ไป
แอร์ไป
โอ้
คืนก่อน
โอ้สุดยอดเลย
ยขอบคุณนะ
ไปครับผมหิวแล้วหิวแล้
หิวแล้ ว
ว
เชิญเลยค่
โอ้โห
ว้า
ะ
วันนี้
ว
ว้า
มีอะไรทานเนี่ย
ว
น
สุดยี่อด
คุณแม่ทำให้กิน
นี่แม่ค่ะสวัสดี
คุณแม่ สวัสดี
สวัสดีค่
พี่แอร์มาด้วย
อ่าฮะ
เจอแม่ก่อนเจอออมอีกจ้ะ
เอาเหรอ
เออ แม่จ๋าแม่ทำอะไรให้เรากินจ้าตอนนี้
ผัดหมี่ผัดหมี่โคราชค่ะ
แม่
ผัดหมี่โคราชเพราะว่าออมเป็นคนโคร
แม่
ใช
าช
แล้วก็
่
นะครับผม
ส้มตำด้วยค่ะ
ส้มตำแต่
เ
แม่
แม่สวยมากเลยอะออม
ครับผม
หมือนหน้าเหมือนกันเป๊ะ
หน้าเหมือนออมเป๊ะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ตอนวัยรุ่นแม่ต้องสวยแบบระดับสิบ
ใช่
แม่ใครสวยกว่ากันใครสวย
ได้ข่าวว่า
เอาแม่มาคุยหน่อย
กว่ากันแม่กับออม สมัยสาวๆแม่
แม่เนาะ
เอ๊ะหรือจะเป็นแม่
เอ้ยเอาสิเอาสิ
เอ๊ะเราไม่อยากจะพูด
เออ
ความสวยนี่ไม่เท่าไหร่
ทำไม
ร้องเพลงได้ข่าวว่าคุณแม่ร้องเพลงเก่งมาก
เป็นนักร้องเหรอ
อ่าแน่นอน
เป็นนักร้องเก่า
ถามจริง
สักหน่อยสิคะคุณแม่
อืม
คุณแม่ร้องเพลง
ขา
ละ
อะไรครับตอน
กับเท้ายาโมได้ไหม อ๋อได้
อ่า
หนึ่งสองสาม
หันมาหันมา สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา
อุ้ย โอ้ย
แทบบาทยาโม
หนูไปคั่วให้ไหมฉันไปคั่วให้ไหม
เอาแค่นี้ก็แล้วกัน
เฮ้ยแม่
ไม่อยากจะเชื่อ
แม่
มาช่วยช่วยช่วย
แม่
ออมร้องเพลงเพอได้แน่เลย
ใช่เอาออม
ออมอะไร
กับทายโมหนึ่งสองสาม
โอ๊ ยอย่าแกล้งอ่ะ
ออม
สอง
โอ้ ร้องคำแรกจะไปสามแล้วเมื่อกี้
ออม
จ๋า
แล้วปกติคุณแม่ทำอาหารให้กินทุกวันเลยไหมจ๊ะ
ก็ถ้าแม่แม่อยู่แม่จะทำให้กินตลอดเลย
อ่
ค่ะ
ใช่เพราะว่าแม่ไม่อยากให้อ้วนแม่ก็จะตักข้าวให้น้อยๆแล้วก็ให้
า
อ๋อ
กินแค่ผักต้มน้ำพริกต้มค่ะลูก
โอ้ โอ
พี่อ้วนเหร้อเนี่ย
ไข่ต้ม
อ่
แม่
ปลา
า อ่า
ผักต้ม
ถ้า
แม่เขาอยากให้ผอมเหมือนแอร์
ถ้าอยาก
อ่า
แต่
แต่
ฮะ
พี่อะอยากให้เป็นฝั่งเป็นฝาเหมือนแอร์ได้แล้ว
อ่
อ่าอีกกี่ปี
นะ
า
ดีลูกอีกกี่ปีดีน้องออม
เอ
ค่ะ
อยังไง
ถามอย่างนี้หนูก็ไปไม่เป็นเลยนะคะ
อ่า
เออ
นะฮะน้องอ่า
เอางี้ใกล้ยัง
อะไรนะ
ใกล้ยัง
มีแววยัง
คุยกันยังคุยกันยัง
อุ้ย จะยังไม่ถึงแบบจริงจังอะไรอย่างนั้นเออ
อืม
พี่
เฮ้ย
อ่าฮะ
ไปถามผู้ชายสิคะอย่าง
ของของแบบนี้
ต้องถามผู้ชายใช่ไหม
เงี้ย
ของแบบนี้ใครก็จะพูดกันก็
ถูก
ใช
คือรอร่อแบบสวม yes I do เลยจ้ะ
อ่า
ใช่มันแบบพูดก่อนมันไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าเกิดถามถามผู้ชายเชิญพี่แอมจ้า
โอเค อ่า รายการเราเชิญคนเยอะเนาะ
หลอกหนูไม่ได้ค่ะทำงานอยู่
อ่า
แล้วเป็นคนไม่ลางาน
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากคุยกับพี่แอมด้วยสามารถวิดีโอคอลหาพี่แอมด้วยได้ไหม
อ่าฮะเอาเป็นผัก
เธอเธอคือโทรได้แต่ว่าไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่ เอาลองก่อนลองก่อน
ว่าทำงาน
อ่าฮะ
ลอง
แค่ถามว่าเหนื่อยไหมคะเออ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดี
บสวัสดี
พี่
ค่ะ
ครับพี่แอ
โอด้วยค่ะ
ม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่แอมทำเล่นเกมอยู่วะครับ
อ่ะให้ทางนู้นคุยไปเลย
ทำงาน
ทำงาน พี่แอม เวลาน้องออมใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่พี่แอมห่วงไหมครับ
คิด
ประมาณไหน อ๋อ
ถ้าสมมติพี่แอมคะถ้าวันหนึ่งออมเว้าสูงเท่าแอร์พี่แอมจะโกรธไหมคะ
โอ้โห
ดูพี่แอมดิถ้าออมบอกว่าจริงๆใจออมออมอยากเว้าสูงพี่แอมติดอะไรไหมคะ
คือเขาไม่ค่อยได้เล่นไอจี
เอ
เออ
เขาจะไม่รู้ว่าพี่แอร์
อ
อ่า
เว้าขนาดไหน
คือวาวขึ้นมาวาวขึ้นมาถึงนี่เลยครับ
อยากถามบ้านอันนี้ไฮไลท์
แม่
โอ้โห
แม่ลุกขึ้นมา
พวดมาเฉย
อยากถามว่าเมื่อไหร่จะเอ่อได้สวมแหวนแต่งงานล่ะคะ
อ้า
อ้า
เห็นไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
แม่
เออเนี่ยแม่ต้องเด็กไงเพราะว่าแม่เป็นแม่
อ่า อ่าฮะ
เมื่อไหร่ล่ะคะพี่แอม
พี่แอมบอกกดดันเลยอ่ะต้องเซอร์ไพรส์
กดดันอย่ากดดันไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบกดดันกดดัน
วางแผนหรือยังอ่ะวางแผนหรือยัง รอพอ
เอ
อ๋อ
รอพ
อ
โอเค
อ
ทางนี้ฝากไข่เรียบร้อยแล้วไงเอ
เอ
ถูก
อ
อคง
พี่แอมขอบคุณนะครับวันนี้ครับรบกวนแค่นี้ครับ
ขอบคุณพี่แอมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่แอมสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้โห
โอ้ย
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
แม่ขอบคุณค่ะ
โอ้น่าทานมากเลยอ่ะ
มากแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
จานเจินดูเป็นออมมากเลยนะ
ใช
อ๋อ่ใช่สิ
แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยดูสิ
ถูกต้อง
อ๋อ
จานน่ะเออ
อ่าฮะ
ให้มันเข้ากับโต๊ะ
เอาโชว์หน่อยออมโชว์หน่อย
ให้มันเข้ากับโต๊ะอะไร
ดูอ๋อ
นี
คือ
ความขอ่บความลายความอะไรเอ่ย
เออ
คือจานมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ
ใช่
อ่า
เวลาแบบ
พี่เป็นอันนี้พี่
ฮะ
เราแบบ
เป็น
เธอมีเยอะมากเลยนะลายกระต่ายลายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช
ใช
เต็มตู้
่
่
ถูกนะครับผม
อ่า
ซื้อเรื่อยๆ
ที่บ้านนี่ก็ต่ายเยอะมากนะ
ใช่
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าออมเกิดปีมะโรงนะ
ไม่คือตอนแรกออมคิดว่าออมเกิดปีกระต่าย ก็คือกระต่าย
เนี่ย
จริงปะเนี่ย
มัน
นี่นี่คือความออม นี่คือความออม
อ่า
นึกว่าตัวเองเกิดปีกระต่ายก็ชอบกระต่าย
จาน สวยขนาดนี้ผ้าม่านนี่ก็มีที่มาด้วย
เออ
สั่ง import มาจากอังกฤษเลย
อ่า ใช่อ่ะ
จริงปะเนี่ยอันนี้ผ้าม่าน import มาเลยเหรอ
ดอกละห้าแสนนะคุณบวก
ไม่ถึง
อุ้ย
ไม่คือถ้าเป็นผ้าม่านปกติอะดอกมันจะเล็กๆ
อ่า
อืม
เออแต่อันเนี้ยของออมเขาคืออ่ะมันสเกลมันใหญ่ดอกมัน
ใช่
เออ
ต้องใหญ่ตามใช่ไหมออม
ถูกต้อง
ถูกนะฮะแล้วก็นี่พิมพ์พิมพ์ไลน์มาโดยเฉพาะเลย
เออ
ไม่ได้พิมพ์จ้ะวาดจ้ะ
อ๋อวาดเหรอ
วาดจ้ะ
อ๋อ
ไม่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 
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ่า
พิมพ์พิมพ์
พิมพ์ดีกว่า
อ๋อพิมพ์
พิมพ์พิมพ์
พิมพ์ดีกว่า
พิมพ์พิมพ์
ดีกว่า
นะฮะอันนี้ก็
สนนราคาสนนราคา
อันนี้น่าจะห้าแสน
ห้าแสน
นั่นไง
โอ
อืม้
ย
แต่มันมันมันใหญ่มันยาวใช่มัน
เลิศ มันยาวมาก
ไม่หรอกลูก
ยาว
ถูก
ได้ทั้งหลังเลยได้บ้านพี่ทั้งหลังเลย
อ๋อ
แต่ว่าพอมาทำบ้านเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วบ้านแพงนะคะบ้านจริงๆ
มันแพงมัน
แพง
แพง
แพงมันแพง
ก็แพงอยู่แล้วใช่
แพงจริงม่าน
ถูก
มันแพง
แพงไหนจะซับไหนจะอะไรแต่อันเนี้ยเรียกว่าแพงมาก
ใช่
อ่าฮะแต่ได้ได้ความสวยไง
แต่ถ้าเรามีความสุขเราจบจ้ะ
อ่ะ
ใช่เราจบจ้ะ
อ่าถูกต้อง
ถ้าเรามีความสุขแล้วเรามีเงินจ่ายจบจ้ะเรื่องนี้
ใช่
ไถนาต่อไป
จ้ะถูกจ้า
ก็เหมือนเหมือน interior เขาก็เหมือนมาขายว่าเป็นแบบนี้แล้วเราชอบไปแล้วไงเรา
อ่า
อืม
อืม
ฮะ
ก็พยายามแบบใจพยายามไปทางอื่นแล้วนะแต่มันก็กลับมาตรงนี้อยู่อ่ะเออ
เข้าใจเลย อ่า ใช่ พี่เป็นตอนทำบ้านอ่ะ
เอาให้มันมีความสุขดีกว่า
จร
อ่าสุดิท้ายเราก็อยู่เขานานๆนะ
ง ใช่ แต่พอราคาเรามาเราก็
นะฮะ
จากบัวร้อยขบเบ็ดของพี่ พอเห็นราคาโอ้เอาขบเบ็ดเดียวพอ
อ่า
เอาแบบเดียวพอ
อยากแต่งอะไรเพิ่มไหมออม
เออ
โอ้ยตอนนี้เอาว่าน่าจะ เต็มแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มละเต็มแล้ว
คราวที่แล้วที่มายังแบบเอ๊ะอยากได้ตรงนี้อยากได้เราได้แล้ว
ตอนนั้นเจ้มายังไม่มีวอลเปเปอร์
ใช่
ใช่
ยังไม่มีกวางเนี่ย
คุณแม่ happy ไหมครับ
เพิ่ม
ภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้ไหมครับ
ภูมิใจมาก
อ่า
ตัวเล็กตัวเล็กค่ะ
ครับผม
เออ
นะฮะน่ารัก
แฟนคลับ number one
เออ
ลูกกันเนาะ
นะฮะ
อุ้ยนี้สนุกสนาน
สนุกสนานนี่ยังยังปลื้มปากปลื้มเสียงคุณแม่อยู่เลยเนี่ย
ใช่
คุณแม่ร้องเพลงเพราะมากจริง
สองสิ
สองสองหนึ่งหนึ่งสอง
ๆเสียงมาเป๊ะมากจริงๆนะเสียงเพราะมาก
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องออมสุชาขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณแอร์ด้วยจ้า
ก่อนจะลาไปต้องเอาฝากผลงานนิดนึงช่วงนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ก็ตอนนี้มีซีรีส์กับทางช่อง สาม นะคะ เรื่อง Sweet On เกมรักสลับมิตินะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์ตอน ห้าทุ่มนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ที่แบบเหมือนเกี่ยวกับโลกของ Metaverse นิดนึงมีซีจง ซี จี ก็เป็นโลกเกมกับโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผม YouTube เลย YouTube YouTube
YouTube ด้วยค่ะ เพิ่งทำชื่อช่องออมสุชานะคะ ไม่ใช่ออมสุ Channel ออมสุชานะคะ ก็เข้าไปก็จะมีอัปเดตไลฟ์สไตล์นั่นนี่ของออมอะไรเงี้ย ก็ฝากไปกด subscribe ด้วยนะคะ
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องออมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณแม่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณแม่ด้วยนะ
และที่สำคัญขอบคุณคุณสองคนด้วยนะ
ของนี่นะยินดีครับ
ยินดีมาเรื่อยๆนะคะ
ใครบอกดีว่าจะออมชาวเสียนะ ครับผม
เขาเลื่อยขาเก้าอี้พวกแกแล้วนะ
นะครับเดี๋ยวเราจะวันนี้จะได้กินกันแบบนี้นะครับ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
กลับมาเจอกันวันไหนฮะโอ้ฮะ
วันอาทิตย์นะคะบ่ายสองโมงสิบห้าค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
บ๊ายบายค่ะลุยลุยเชิญเลยค่ะ
ยาอมแก้ไอตราตะขาบห้าตัวรสสมุนไพรอมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ